เออหน้ากากม่วงได้อยู่หน้ากากแมวม่วง ได้วายอยู่นะคะทุกคนไปค่ะไหลไปค่ะ เออได้หลายหน้าเลยนะตอนนี้นะมาได้อยู่ได้หน้ากากเขียวอยู่นะเอ้ยยังไปอยู่ยังไปต่อได้อยู่เออเอาเรื่องนะคะทุกคน รางวัลก้อนโตเป็นที่เรียบร้อยนะคะช็อตนี้นะคะ จะหน้ากากอะไรก็ไม่รู้มาหมดเลยนะคะทุกคนเมื่อกี้นะ
Up in the club, Kush got it burning up. I'm popping bottles and I'm fucking up their furniture. Up in the club.
ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขี้แมวสล็อตนะคะทุกคน วันนี้นะคะก็อยู่กับค่ายเกม pg เหมือนเดิมนะจ๊ะ อยู่ในเกม Mask Carnival นะคะ เทศกาลหน้ากากนั่นเองนะคะทุกคน หลังจากที่ห่างหายไปนานมากนะคะ เออ วันนี้กลับมาแล้วนะจ๊ะ เออ วันนี้นะคะก็มีทุนมาทั้งหมด ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะจ๊ะ วันนี้ก็อยู่ในเมกาเกม .li เช่นเคยนะคะทุกคน วันนี้ฝากมากำไร เอ้ย ฝากมาทุนแบบสวยๆนะคะ เพื่อที่จะรับกำไรงามๆนะจ๊ะ มา วันนี้ค่ะก็มีสูตรมาจากกลุ่ม Golden Time เช่นเคยนะคะ ทุกคนก็คือ bet ทิ้งไปก่อนนะคะ ทุกคน หนึ่ง บาทนะคะ แล้วกด auto หมุน สิบ รอบนะ อันนี้คือ bet ทิ้งนะคะ อันนี้คือเราจะเริ่ม bet จริงๆแล้วนะคะ ทุกคนก็คือ bet เปอร์เซ็นต์นะคะ เริ่ม bet ที่ แปด บาทนะคะ แล้วกด auto หมุน สิบ รอบเปิดเทอร์โบนะจ๊ะ เอ้ย สวยงามนะ ถ้าไหลเนี่ย เอาเรื่องนะทุกคน มา เฮ้ย หน้ากากเขียว โอ้โห ไม่ลง โอ้ มาจ้ะ คูณสอง คูณสามยังไง อุ้ย อุ้ย <laughs> มาค่ะทุกคน เดี๋ยวจะขอกด auto หมุน สามสิบ รอบเหมือนเดิมนะ ถ้ามันว่าวอีกแล้วเดี๋ยวเราจะเพิ่ม bet กันนะคะทุกคน เฮ้ย เฮ้ย ไหลอยู่ อ้าว ไหลไปค่ะ สวยงามค่ะ โอ้โห สวยงามค่ะ เนี่ย ชอบจังหวะไหลมันนะคะทุกคน ไม่ได้เล่นนานนะคะ ก็ถือว่าไหลดีอยู่นะคะ เกมนี้นะคะ
Okay.
มาเดี๋ยวจะขอเพิ่ม bet แล้วนะคะทุกคน เพราะว่าตอนนี้เรา เท่าทุนแล้วนะจ๊ะ เอามา ห้าเก้าเก้า นะคะ เฮ้ย ไม่เท่าทุนดิทุกคน เฮ้ย ได้กำไรแล้วนะตอนนี้นะ เดี๋ยวจะขอเพิ่ม bet นะคะ เป็น bet สิบ บาทนะคะ แล้วกด auto หมุน สามสิบ รอบเหมือนเดิมนะจ๊ะ ช่วงนี้นะคะ ทุกคนเริ่มจะ ขยับ bet เป็นเปอร์เซ็นต์แล้วนะ รู้สึกว่ามันเข้าดีนะคะ ไม่ได้เล่นนานก็ถือว่า ไหลดีอยู่นะทุกคน เออ นึกว่าจะแบบว่าเกลือนะ เพราะว่าไม่ค่อยเห็นคนรีวิวเกมนี้เลยนะคะทุกคน เอ้า เข้าฟรีเกมแล้วนะคะ เข้าเร็วมาก เออ scatter ลงมาแบบยังไงไม่รู้นะคะ ลงมาตอนไหนก็ยังไม่รู้เลยนะคะ มาค่ะ ได้หมุนฟรีสิบรอบนะคะทุกคนกับ bet สิบบาทนะคะ เข้าฟรีเกมนะคะ ขอแค่ไหล ขอแค่ไหลค่ะ ทุกคน เพราะว่าตัวคูณนะคะจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วเข้าฟรีเกมนะคะของเกมนี้นะคะ จะมี scatter มาบวกหนึ่งให้ด้วยนะคะ ไปค่ะ ไหลต่อค่ะ เฮ้ย นึกว่าจะไหลสิบต่อนะคะ มาหน้ากาก หน้ากากผู้ชายมาแล้ว ตัวแพง โอ้โห เออ หน้ากากม่วงได้อยู่ หน้ากากแมวม่วง ได้วายอยู่นะคะทุกคน ไปค่ะ ไหลไปค่ะ เออ ได้หลายหน้าเลยนะตอนนี้นะ มา ได้อยู่ ได้หน้ากากเขียวอยู่นะ เอ้ย ยังไปอยู่ ยังไปต่อได้อยู่ เออ เอาเรื่องนะคะทุกคน รางวัลก้อนโตเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ช็อตนี้นะคะ จะหน้ากากอะไรก็ไม่รู้มาหมดเลยนะคะทุกคนเมื่อกี้นะ เงินรางวัลเมกาแล้วนะจ๊ะ โอ้ เอาเรื่องนะคะทุกคน ช็อตเมื่อกี้ได้ไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้า บาทนะคะ มา จ่ายแล้วก็คือไม่จ่ายนะคะ pg นะคะ ชอบเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าแตกหนักแล้วก็จะไม่จ่ายนะจ๊ะ เออ เข้าฟรีเกมรอบนี้นะคะ ได้มา หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทนะคะ ได้กำไรเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ทุกคนก็พอนะจ๊ะ ไปถอนนะคะ เออ ถ้าอยากให้เล่นเกมอะไรนะคะ คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลัง เป็นกำลังใจให้ช่องขี้แมวสล็อตด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆนะคะ ทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะทิ้งค่ายเกมที่เล่นไว้ให้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะจ๊ะ เออ ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ
I'm in the club, Kush got it burning up.